สวัสดีครับพี่น้อง ในเช้าวันนี้ ผมอยากจะหนุนใจพี่น้อง ในพระคำยากอบบทที่สองข้อที่หนึ่ง พระธรรมยากอบบทที่สองข้อที่หนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้า ด้วยเหตุที่ท่านมีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งพระสิรินั้นจงอย่าลำเอียง พี่น้องครับ ในโลกปัจจุบันนี้ เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เรามีความ เอ็นเอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งจน บางครั้งทำให้เรารู้สึกว่า เรามีความลำเอียงไหม พี่น้องครับเวลานี้ สำรวจดูจิตใจของพี่น้อง ว่าเป็นอย่างนั้นไหม ถ้าเป็นแบบนั้นทูลขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ เปิดเผย ให้เห็นได้ถึงความลำเอียงที่เกิดขึ้นภายในใจโดยที่เราไม่รู้ตัว หรือเรามีการที่มีทัศนคติที่แฝงเร้นไปด้วยความรู้สึกที่ ยังข่ม คนอื่นอยู่ไหม ยังรู้สึกไม่ดีกับคนอื่นอยู่ไหม ในพระธรรมยากอบบทที่สองข้อที่หนึ่งนี้บอกว่า พระเยซูคริสต์ พระองค์ไม่มีความลำเอียงแต่อย่างใดเลย พระองค์ ทรงอยู่ร่วมกับคนทุกประเภท โดยไม่มีความกลัวหรือไม่มีความอคติหรือไม่มีความลำเอียงใดๆเลย พระองค์เป็นชนชาติยิว ติดต่อกับชนชาติยิวมีความสัมพันธ์กับชนชาติยิว แต่ในขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรง พูดคุยมีปฏิสัมพันธ์กับชาวสมาเรีย พระองค์พูดคุยได้กับทั้งผู้หญิงผู้ชาย รวมทั้งผู้นำศาสนาปุโรหิต หรือว่า ทุกคนที่เป็นผู้นำ ในพระธรรมยากอบ ได้บอกถึงสถานการณ์ของชีวิตที่แท้จริงว่า เราจะสามารถมองเห็น ว่าเรามีจิตใจที่ลำที่ลำเอียงนั้นอย่างไร พี่น้องครับ เรา ต้องไม่เป็น ผู้ที่พิพากษาคนอื่น เราต้องไม่เป็น ทำหน้าที่ผู้พิพากษา ว่าคนนั้นผิดคนนั้นคนนี้ถูก เราต้องไม่พิพากษา เขาภายใต้ ของความรู้สึกของเรา หรือภายใต้ รูปลักษณ์ภายนอกของเขาเหมือนอย่างในพระธรรมยากอบบทที่สอง ข้อที่สองต่อไปที่บอกว่า เพราะว่าถ้ามีคนหนึ่งสวมแหวนทองคำและแต่งตัวดีเข้ามาในที่ประชุมของท่านและมีคนจนคนหนึ่งแต่งตัวซอมซ่อเข้ามาด้วย และท่านสนใจคนที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าอย่างดี พี่น้องครับเราจะไม่เป็นคนที่ลำเอียง เป็นคนที่ รู้สึกว่า คนนั้น ดูดี คนนั้น ดูไม่ดีกว่าเรา เราจะไม่วิพากษาเขาเราจะไม่วินิจฉัยวินิจฉัยเขาด้วยใจชั่ว เราจะวินิจฉัยเขา ด้วยความเป็น เป็นกลางด้วยความ ใจที่เป็นธรรม AMEN ไหมครับ เราอย่า กระทำไปโดยที่ขาดความรัก บิดเบือนไปในทางที่ผิด ฮาเลลูยา พี่น้องครับ ทัศนทัศนคติเล็กๆนี้ มันสามารถที่จะทำให้ เกิดความแตกต่าง เกิดความแตกแยก ได้อย่างมหาศาล ถ้าพี่น้องให้ความสัมพันธ์ กับความลำเอียง ถือว่าพี่น้อง เป็นทัศนคติที่ไม่ยอมรับ พระเจ้า ในบุคคลนั้น อย่าลืมนะครับว่า พระเจ้าสร้างมนุษย์มา ให้เหมือนกับพระฉายของพระองค์ทุกคน ถ้าพี่น้องมีทัศนคติที่ไม่ดี ต่อบุคคลอื่นแล้วเท่ากับพี่น้องปฏิเสธการยอมรับพระฉาย ของพระเจ้าที่อยู่ใน บุคคลนั้น AMEN นะครับ เพราะฉะนั้นความลำเอียง ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดพลาด แต่เป็นความบาป ที่ร้ายแรง ในเวลานี้ถ้าพี่น้อง มีความรู้สึกเช่นนั้น อธิษฐานทูลขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้เรากลับใจใหม่ เป็นคนที่อย่าลำเอียง แต่ให้มีใจที่เป็นธรรม ขอพระคำในวันนี้ หนุนใจพี่น้อง ให้มองคนเหมือนอย่างที่พระเยซู ได้มอง ได้มองคนเหมือนกับที่พระเยซู ทรงรักทุกคน AMEN นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ผมอาจารย์กิติศักดิ์นันทศิริรัตน์ศิษยาภิบาลคริสตจักร AMEN NONG SAENG จังหวัดสระบุรี ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ